สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวมีดจาก Lazada นะครับ ขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ ราคาไม่ถึง หนึ่งร้อย รวมส่งนะครับ แต่จำไม่ได้ว่า ราคาเท่าไหร่ นี่ครับ ลักษณะ ยาว ยี่สิบ นิ้ว ใบมีดข้างบนโดยรวม น่าประมาณ ยี่สิบ เซนนะครับ ยี่สิบ เซน ด้ามเป็นอลูมิเนียม เชื่อมได้หมดนะครับ ตรงคอ อันนี้ไปลองฟันหญ้ามาแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เนี่ยถือลักษณะเป็นแบบนี้ เรามาลองดูกันว่าใช้จริงจะเป็นยังไงนะครับผม ครับ เรามาเริ่มใช้จริงกันนะครับ นี่ครับ ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ นี่ครับของเขาครับ โอ้โห ติด ก็ถือว่าครับดูจากผลงาน หญ้าหนาๆแบบนี้ก็พอไหวครับ ถ้าหญ้าบางนี้สบายกว่าเดิมนะครับ ด้วยใบมีดบางมากครับ บางประมาณ สองมิลนิดๆนะครับ ก็เลยไม่ใช้ ตัดต้นไม้ เดี๋ยวจะไปลองฟันกิ่งปาล์มดูครับ นี่นะครับกิ่งปาล์ม โอ้โห เข้าดีครับ ดูไหมครับ กิ่งเล็กไปใช่ไหมครับ มาเพิ่มขนาด ตัวนี้ อย่าจะล้น มันจะหล่นทับหัวคนรีวิวหรือเปล่า หลบนิดนึง นี่นะครับ หนึ่งสอง ขาดครับ ชัดเจน ไล่ลงไปเรื่อยๆ โอ้ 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 อันนี้เหนียวจริง ได้ครับได้ ครับผม โดยสรุปต้องใช้แปรยาวๆนะครับ แต่ว่าโดยรวมก็คือว่าคมมากนะครับ ถางหญ้านี้ถ้าไม่ไม่ไม่หนานี่ถือว่าสบายเลย แต่ว่า เหมาะสำหรับคนที่ตัวไม่สูงมากนะครับ ถ้าคนสูงจะปวดหลังหน่อยเพราะว่าด้ามมันสั้นนะครับผม แนะนำเลยเอาไว้เอาไว้ถากหญ้าบริเวณ อ่า ตรงไหนก็ได้ครับ ที่มันรกที่มันไม่มีกิ่งไม้ใหญ่ นะครับ กิ่งไม้ใหญ่ ไม่น่าจะรอด เพราะว่า เหล็กบางเหลือเกิน นะครับผม วันนี้ก็มานำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ